พอโควิดมาอะไรเงี้ยผมย้ายมาอยู่ที่เชียงรายครับมาอยู่กับคุณยายคุณยายก็อยู่บ้านคนเดียวย้ายมาอยู่ที่บ้านแล้วก็เริ่มมาอยู่กับยายด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็เลยเล่น TikTok ด้วยกันทำตัวอย่างให้เขาดูสอนให้เขาดูแล้วก็มีตัวอย่างให้เขาพบเขาก็ไม่ปฏิเสธเลยครับ
มันม่วนดีเขาก็ชอบอยู่บ้านนะ <laughs> ไปไหนก็สนุกนั่นค่ะได้กินดีอยู่ดี
ไป
<laughs> นอนชื่ออย่างมือกินดอด
พีคก็เคยได้อยู่300,000ก็เคยได้อยู่ครับ ก็เริ่มต้นจากโควิดนะครับผมก็จริงๆผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ผมพอโควิดมาอะไรเงี้ยผมย้ายมาอยู่ที่เชียงรายครับมาอยู่กับคุณยายคุณยายก็อยู่บ้านคนเดียวก็คือช่วงนั้นก็เป็น TikTok กำลังบูมอะไรเงี้ยเนาะกำลังแบบประมาณว่าสร้างตัวตนเราก็เริ่มจากตรงนั้นเลยครับที่ย้ายมาอยู่ที่บ้านแล้วก็เริ่มมาอยู่กับยายด้วยกันอย่างเงี้ยครับก็เลยเล่น TikTok ด้วยกันก็ครบ4 ปีแล้วครับทำช่องอุ้ยเกี๋ยงมาครับตอนนั้นนะครับก็คือว่าคุณยายยังไม่รู้จัก TikTok นะครับแต่ว่าผมอ่ะก็คือเหมือนประมาณเห็นเทรนด์ TikTok มาอะไรเงี้ยผมก็อยู่กับยาย2คนอยู่ที่บ้านผมก็เหมือนกลับมาดูแลยายเราก็เริ่มจากเอาคลิปตัวอย่างนะครับที่แบบว่าเป็นยายหลานตัวอย่างอะไรเงี้ยเอามาให้คุณยายดูก่อนครับผมเนาะอุ้ยนะ
อืม
แล้วเราก็หลังจากที่เราเอาให้คุณยายดูแล้วเราก็บอกว่าคุณยายเล่นได้ไหมอย่างเงี้ยเราให้ดูเนาะยายเล่นได้ไหมยายบอกว่าไงนะ
เอามาเลยเล่นพอ
หลังจากที่คลิปแรกอะทำแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
เอาก็สนุกดีสนุกแล้วเราก็ชอบสนุกสนานชอบแอวฮันแอวนี่นะคะก่อนนี้มันมีไฟฟ้ามาหลานไม่กรุงเทพมาโดยเขาหน้าไปเขาไปไหนไปหมด
คลิปแรกนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าจะดังอยู่ที่คลิปที่3อะครับเป็นคลิปเหมือนประมาณว่าเราจะจามอะไรเงี้ยแต่ว่ายายบอกว่าห้ามจามนะเดี๋ยวมันจะเป็นโควิดอะไรเงี้ยพอคลิปที่3อ่ะเป็นไวรัลแล้วอ่ะมีผู้ติดตามวันเดียวแบบว่าประมาณแสนกว่าคนนะพอเราทำไปเรื่อยๆแล้วอ่ะพอถึงจุดหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยมันมีโฆษณาเข้ามาเงี้ยเราก็เหมือนประมาณว่าเห็นทางว่ามันมีรายได้ตรงนี้เราก็เลยยึดเราจะทำตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไปสมัครงานไม่กลับกรุงเทพแล้วก็เลยว่าอยู่ทำงานกับคุณยายตั้งแต่เริ่มได้โฆษณาตัวแรกจนถึงตอนนี้ก็เกือบแบบ100 กว่าตัว
เท้าปี มาอย่าง
จริงๆอันนี้เป็นข้อดีของคุณยายนะประมาณว่าการที่เราสร้างช่องอุ้ยเกี๋ยงและผองเพื่อนมันเหมือนประมาณว่าที่ทำได้มายาวนานประมาณ4 ปีแล้วอย่างเงี้ยคุณยายรับทุกอย่างเลยครับที่ผมให้อะไรเงี้ยคือแบบประมาณว่ายายทำแบบนี้ไหมเราก็จะทำบททำตัวอย่างให้เขาดูสอนให้เขาดูแล้วก็มีตัวอย่างให้เขาพบเขาก็ไม่ปฏิเสธเลยครับแบบว่าไม่ทำอะไรเงี้ยไม่มีนะครับเหมือนประมาณว่าพร้อมทำทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยครับผมแบบทำตามทุกอย่างได้เลยอะไรเงี้ยชอบทุกงานเลยก็
ชอบทุกอันน่ะเราอ่อนมาบอกได้เนี่ยก็เนี่ยเจอเขาเนาะมันม่วนดีเขาก็ชอบอยู่บ้านนะ <laughs> ไปไหนก็สนุกนั่นค่ะได้กินดีอยู่ดี
ไป
<laughs> นอนชื่ออย่างมือกินดอดเราอยู่บ้านคนเดียวก็เหงานะชอบที่เชียงรายอ่ะ
ในตัวเมืองนะ
ในตัวเมืองนั่นติดเบอร์นั้นนั่นน่ะเพิ่งขับรถ
คนยายชอบประทับใจก็คือว่าตอนที่ไปฟิตเนสนะครับมันจะมีลู่วิ่งเนาะเว้ยเนาะเป็นลู่วิ่งแล้วก็มีจักรยานปั่น
โอ้ย เออ แล้วอีน้องเป็นคน
จักรยานปั่นครับ
เออ
แล้วก็ไปเล่นสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยในโรงแรมเป็นคอนเทนต์เนาะ
เออ เอออีน้องคนกูเนี่ยคนเดียวนะเขาก็เนี่ยคนเดียวเขาอย่าเขาโยกกับเนี่ยเอามือเอาออกกำลังกายเนี่ย
อ๋อ ย ยกกำลังอ๋อ
บ่จะตายเนี่ย
อ๋อโอเค
เดินได้ไปเนี่ยว่าจะไปมันจะเจอ
เดี๋ยวก็ได้ไปเนาะ
อืม
คุณยายประทับใจตรงที่ว่าลูกเป็นเหมือนประมาณว่าจักรยานปั่นออกกำลังกายครับในฟิตเนสครับคุณยายบอกว่าชอบในการเหมือนขับรถนะครับแบบว่าจับมีที่จับด้วยแล้วก็ที่ปั่นจักรยานด้วยอะไรเงี้ยครับประทับใจตรงนั้น
กูจื่อหยังฮะกูจื่อหยังบอกจื่อกูมา
ช่วงแรกๆนะครับถ่ายคอนเทนต์กันทุกวันเลยนะครับผมพอถ่ายแล้วถ่ายเยอะๆแล้วอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเริ่มที่จะพักบ้างอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นวันเว้นวันอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คุณยายก็เหมือนจะเริ่มแบบว่า4ปีแล้วนะครับก็คือแบบอายุก็เพิ่มมาประมาณ4ปีแล้วเนี่ยเขาก็เหมือนประมาณว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วก็เลยว่า ถ่ายอาทิตย์ละครั้ง2ครั้งแล้วครับตอนนี้แล้วเขาก็เหมือนประมาณว่าไม่อยากทำคอนเทนต์แนวซ้ำๆอะไรเงี้ยครับอยากลองอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็พยายามที่จะเปลี่ยนคอนเทนต์ให้คุณยายว่าอ่ะไม่ทำละครละมาเปลี่ยนมาทำอาหารบ้างไหมอะไรเงี้ยครับหรือก็ว่ามาทำอะไรที่คุณยายก็อยากทำอะไรที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยแบบไม่อยากทำอะไรที่ซ้ำๆเดิมๆพอตอนนี้ล่าสุดเราเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์แนวเต้นนะครับเพราะว่าเราก็อยากให้คุณยายแบบว่าเปลี่ยนแนวบ้างแล้วก็ทำงานในบ้านบ้างบางครั้งคุณยายก็เบื่อในการออกไปข้างนอกบ้างถ่ายในบ้านบ้างก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์เป็นเต้นบ้างตอนนี้โฆษณาก็เข้ามาแบบว่าแทบทุกวันเลยอ่ะคุณยายรู้ไหมว่าถ่ายแล้วก็ได้เงินอย่างเงี้ยรู้หรือเปล่า
โลกอ่ะ
รู้เนาะแล้วก็ทุกครั้งนี้มีกำลังใจก็ถ่ายแล้วได้เงิน
มีกำลังใจได้เงิน
ได้เงิน ยายชอบเงินไหม
ชอบ
ชอบเงินเนาะเนี่ยยาย
ชอบเงิน
อุ้ยเตรียมพอนะ เดี๋ยวเปิ้นจะเปิดกระจกรถ
พอช่องตัวเองนะครับผมก็ช่องอุ้ยเกี๋ยงเหมือนประมาณว่าเป็นไม่ค่อยมีคู่แข่งนะครับผมน้อยที่ผู้สูงอายุจะมาทำกันอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงแรกๆด้วยนะครับเราก็เหมือนประมาณว่าเริ่มแบบว่าทำช่วงแรกๆอะไรเงี้ยเชื่อเป็นแบบว่าคอนเทนต์แรกๆที่เป็นผู้สูงอายุอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างเป็นเหมือนแบบว่าแก๊งเพื่อนอะไรเงี้ยผู้หญิงอะไรเงี้ยที่แบบว่ามีหลายๆคนอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าหาดูได้ยากนะครับที่เพราะว่าผมอะพยายามตามหาเหมือนกันว่าคุณยายเนี่ยจะมีพ้องเพื่อนเยอะไหมเพราะผมอยากได้เยอะๆอะไรเงี้ยมาเป็น5 6คน7คนแบบว่าเยอะๆเป็นเงี้ยผมพยายามหาแล้วมันก็ไม่มีอะไรเงี้ยค่อนข้างหายากที่คนที่จะพร้อมมาเล่นอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าพอเราเสนอคอนเทนต์รูปแบบเป็นพ้องเพื่อนเป็นผู้สูงอายุผู้หญิงอะไรเงี้ยเป็นแก๊งเงี้ยก็น่าจะมีคนติดตามชมอยากดูอะไรเงี้ยครับคิดว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่แบบว่าทุกคนสนใจอะไรเงี้ยครับผม
แกเป็นใคร
พีคก็เคยได้อยู่300,000ก็เคยได้อยู่ครับ อันนี้ก็คือพูดในการรวมกันนะครับคอนเทนต์นะครับก็คือว่าต้องใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับผมจะใส่ใจกับแบรนด์ว่าแบรนด์ต้องการอะไรแล้วเราทำแล้วเราก็แก้งานให้เขาตามที่ลูกค้าอะไรเงี้ยต้องการจริงๆอะไรเงี้ยเราจะไม่แบบว่าปล่อยจุดบกพร่องที่ลูกค้าอยากให้แก้ไปอะไรเงี้ยครับลูกค้าประทับใจแล้วก็ลูกค้าก็อยากที่จะมาจ้างงานต้องพูดให้กำลังใจคนที่อยากทำนะอุ้ยลองพูดกำลังใจเลยบอกว่าให้ทำยังไงบ้างถ้าอยากทำเหมือน TikTok อะไรเงี้ยให้กำลังใจ
กำลังใจเฮานี่ค่ะ
แล้วต้องทำยังไงบ้างต้องมีวินัยไหมอย่างเงี้ยต้องเล่นเก่งๆใช่ไหมต้อง
ถ้าเล่นมากินโขก็มาแจกไปเอา
อ๋อถ้าเล่นไม่เก่งเขาก็ไม่จ้างงานนะเว้ยเนาะ
เขาก็ไม่จ้าง
แล้วต้องคนต้องท่องสคริปต์เก่งท่องบทเก่งๆก็
มดเก่ง
จำความจำต้องดีด้วยเนาะแต่ว่าต้องมีที่สำคัญต้องมีความกล้าด้วยนะอุ้ยบอก
มีคำบดีอายก่อนอายมันไม่มันเมาคนเบาอ่ะ
ห้ามอายถ้าอายเดี๋ยวเขาไม่จ้างงานต้องแบบว่าสู้เข้าไว้นะเว้ยเนาะทำอะไรก็ใครบอกให้ทำอะไรก็ทำเนี้ยเว้ยเนาะ
บอกนี่แต่แค่นี้นั่น
แล้วเขาบอกว่ามีคำว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยก็
เลย
แต่ก็ต้อง
สู้นะ
เหนื่อย
เราสู้
เหนื่อยต้องเหนื่อยทุกวันแต่ก็ต้อง
และอยากได้ตังค์
อ๋อก็ต้องสู้อยากได้เงินก็ต้องสู้เนาะ
อยากได้เงิน
ฉันทำได้ไหม ฉันทำได้ ทำได้ไหม
เน้นคุณภาพมากกว่าครับหลังๆมาเนี่ยเน้นคุณภาพว่าอะไรที่เป็นตัวตนของคุณยายแล้วก็เหมาะกับคุณยายจริงๆแล้วอ่ะสองคนนี้ครับดังเพราะว่าสองคนนี้นะครับหลังจากนั้นทำมาประมาณ4 ปีครับ4 ปีสองคนนี้นะครับแล้วก็จะมียายเหรียญเข้ามาเพิ่งเข้ามาได้ประมาณ3 เดือนเนาะ
3 เดือน
ประมาณ3 เดือนครับผมเพิ่งเข้ามาครับแบบระหว่างเล่นละครแล้วก็เต้นแล้วก็ทำอาหารชอบอะไรบอกครับ
ชอบทุกอย่างเจ้า
ยายเหรียญตอนที่เข้ามาครั้งแรกนี้รู้สึกยังไงบ้างปรับตัวเข้ากับเพื่อนได้ก็บอกเลย
เจ้าสบายมากเจ้าไม่อายแล้วค่ะถ้าเราอายก็ไม่ได้เงินค่ะ
น่ารักด้วยครับเป็นแบบว่าธรรมชาติเลยครับเหมือนประมาณว่าแบบนี้ก็คือว่าให้พูดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำเลยอะไรเงี้ยให้ยิ้มให้หัวเราะร้องไห้ทำทุกอย่างแบบว่าไม่คิดอะไรเลยอะไรเงี้ยไม่มีแบบว่าเอ้ยไม่ทำไม่เอาอย่างเงี้ยไม่มีบอกให้ทำก็ทำพอไม่มีเงินแล้วแต่พอมาเล่น TikTok นี่มีเงินกันไหม มีเงินรวยเลยเนาะรวยตอนนี้รวยกันแล้วครับผมนะ
รวยเละเลยค่ะ
รวยเละเลย
รวยเละเลย
รวยรวย
รวยรวยรวย
รวยรวยรวย
ขอให้รวยตลอดไปค่ะ